Hub Clip กับ Hub Tactical Clip สองตัวนี้ต่างกันยังไง mechanic ของมันเหมือนกันครับ คือการหนีบเข้าไปกับสายเข็มขัด หรือว่าหนีบเข้าไปที่เอวกางเกง แต่ว่า Hub Clip มันจะเป็นลักษณะคล้ายไม้หนีบ แล้วก็หนีบโป๊ะเข้าไป ส่วน Hub Tactical Clip เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ mechanic แบบนี้ฮะบีบและยก มันจะมี snap เป็นจุดๆแบบนี้ จุดแรก จุด สอง แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ล็อกเข้าไป Hub Clip กับ Hub Tactical Clip ตัวไหน work กว่ากัน ตัว Hub Clip มันจะใช้งานง่ายๆ เหมือนไม้หนีบ หนีบกับสายเป้อะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวมันก็จะใหญ่และหนากว่า Hub Tactical Clip ลองดูความหนาเทียบกันนะ Hub Tactical Clip อ่ะจะบางกว่า และความยาวของมันเนี่ย Hub Clip ก็จะยาวกว่า Hub Tactical Clip เพราะงั้น Hub Tactical Clip เนี่ยมันจะมีความเล็กและบางมากกว่าสำหรับคนที่ชอบเล็กและบางก็เป็นตัวนี้ แต่ Hub Tactical Clip ก็มีข้อจำกัดอยู่เรื่องหนึ่งคือมันสามารถหนีบเข้ากับอะไรที่บางๆ อย่างสายเข็มขัด Alpaka แต่ถ้าไปเจอสายกระเป๋าที่มันหนา มันก็อาจจะหนีบไม่ได้ ในขณะที่ Hub Clip มันสามารถจะหนีบเข้ากับสายที่หนาๆได้ คุณก็ไปเลือกใช้ให้เหมาะสม ส่วนตัวสำหรับผมค่อนข้างชอบไปทางตัว Hub Tactical Clip เพราะว่าด้วย mechanic ที่มันง่าย เสียบเข้าไปแล้วล็อก ส่วนตัว Hub Clip มันจะมีจะงอยนิดนึงเป็นตัว safe เพื่อให้มันไม่ไหลออก แต่ข้อเสียก็คือเวลาที่ดึงออกมาเนี่ยมันก็ติดจะงอยได้ง่ายๆ Hub Tactical Clip บีบแล้วยกขึ้นมาเสียบเข้าไปตรงๆ แล้วก็งับใช้ได้เลย เวลาจะถอดออกบีบ ยกดึงออก ส่วน Hub Clip เวลาใช้งานบีบออกมา เสียบเข้าไปแล้วปล่อยหนีบแล้ว เวลาจะถอดออกบีบ ดึงมันจะติดตรงนี้ครับทำให้ผมรู้สึกมันไม่สะดวกกับการหนีบกับเข็มขัด ผมก็ต้องเพเยอเข็มขัดออกแล้วก็แบบนี้ ในการทำงานเร็วๆเนี่ยผมว่าหนีบว่าอย่างเงี้ยจะรีบเอาออกฮึบเฮ้ยเอาออกไงวะเนี่ยมันจะแบบรำคาญนิดนึงอ่ะแต่ถ้าเป็น Hub Tactical Clip เสียบเข้ามาติดเข้าไปแบบนี้ เวลาจะถอดออกเลยง่ายเร็ว แต่ว่าอีกข้อจำกัดหนึ่งของ Hub Tactical Clip คือ คุณไม่สามารถที่จะหนีบเข้ากับเอวกางเกงแบบนี้ได้ เพราะว่ามันต้องล็อกเข้ากับรูแบบนี้ ถ้าคุณเสียบเข้าไปที่ขอบกางเกง แล้วคุณงับเข้าไปล็อกไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่สบายใจกลัวมันไหลก็ไม่ work แน่นอน